ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทำไม่ได้ ในในสามในโลกในจักรวาลนี้ไม่มีใครยิ่งกว่าพระองค์เรื่องฤทธิ์เดชเรื่องอะไรก็ตามทำไมพระองค์ทำไม่ได้สี่ประการแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ทำไม่ได้ หนึ่ง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของคนอื่นได้ คนไหนทำคนนั้นรับไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่ว สอง ความสิวิไลของธรรมะ ไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ นี่โดยการพูด สาม ปัญญาให้กันไม่ได้ต้องฝึกเอาเอง สี่ถ้าไม่มีเหตุมีปัจจัย จะไม่ฟังกันเลย ฮะไม่มาหากันเลย ย่อมมีเหตุมีปัจจัยถึงบอกไม่มีเรื่องบังเอิญ แล้วใครจะไปแก้กรรมให้ใครได้ล่ะทีนี้เก่งกว่าพระพุทธเจ้าอีก ฮะ พระอินทร์ก็จะมาดลบันดาลได้เลย มาแก้กรรมคนอื่นนี่นะ มันแก้กรรมตัวเองก่อน นี่ศาสนาพุทธเรามันถึงไหวเปี้ยเสียขา พากันไปวิงวอน ร้องขอ ขอเทวดาขอ อะไรพญานาค มันจะไปขอได้ยังไงกรรมมึง มึงจะรวยมึงก็สร้างทานไว้นาน ฮะ ยังนิสัยไว้หลายภพหลายชาติ ฮะมันใช้ของเก่าทั้งนั้นแหละพวกมีเงินน่ะนะ อย่าไปสนใจเลยมึงรีบสร้างขวนขวายหาสมบัติอริยทรัพย์ให้ตัวเองสิ จริงไหม กูถึงไม่สนใจไง จะไปชื่นชมทำไมสมบัติของคนอื่น ภาษาอีสานว่า เงินแสนเงินหมื่นเงินล้านมาทอเงินบาทเท่า สวยแผ่นเขามาทอสวยแผ่นอาย เพราะว่า เพราะเราเนี่ย ไม่รู้จักตัวเอง ภิกษุทั้งหลาย เธอจงขวนขวายฝังลูกนิมิตนะ พระพุทธเจ้ากูไม่เคยได้ยินนะ จริงไหม ไปหามาให้กูฟังดูหน่อย ภิกษุทั้งหลายเธอจงไปหาพระป่านะ ภิกษุทั้งหลายเธอต้องเพียรเพ่งทอดกฐินมันเป็นกุศลทอดมันทุกวันน่ะนะถ้ามันเป็นกุศลมันดีจริงๆฮะ การเจริญสติภาวนาตั้งหาก พระพุทธเจ้าบอกภิกษุทั้งหลายเธอจงเพียรเพ่ง อย่าเป็นผู้ประมาท นี่ สมบัติของโลกเนี่ย มันใช้ได้แค่ชั่วคราวแค่นี้แหละ อยากได้ไม่ได้หมายความว่าจะจะได้นะ จะบอกให้ ถ้าเราไม่เคยสร้าง ไม่เคยทำนั่นเป็นเรื่องของกรรมจริงๆฮะแม้แต่รูปร่างหน้าตา ที่ไม่เหมือนกัน เห็นไหม สูงต่ำดำขาวจมูกหลบในล้วนเกิดจากกรรมทั้งนั้นแหละ จริงไหม?